อ้าย
ครับ
เป็นหยังบ่อนนี้เพิ่นคือเอิ้นว่าผาชนะใด
ผาชนะใดแต่ก่อนที่นี่เขาเรียกว่าผาชะนามใด ชะนามใดก็คือการลงนาม อย่างในผาลงนามเนี่ยอย่างผาแต้มเนี่ยตลอดแนวแม่น้ำโขงจะมีภาพวาด เป็นคือคือภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่เขาเรียก แล้วก็จะมีการลงนามก็คือใช้ฝ่ามือเนี่ยประทับประทับเข้าไปตรงหน้าผา พอเขาว่าชนะใดในปัจจุบันเนี่ยก็คือใครที่มาที่นี่ก็คือมาพิชิตจะเป็นจุดที่เห็นแสงแสงพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม
ไชชนะ
ใช่ มันคือชัยชนะในการที่จะมาพิชิตแสงแรก
ค่ะ
ของประเทศไทย
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel Good morning เด้อเนาะมื้อนี้ก็พากันตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่กันเลยเนาะ เพื่อจะมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น ที่ผาชนะไดเนาะ โอ้ย ดีเจอหลายเนาะได้มาในรอบหลายปีกันเลย เมื่อคืนนี้หั้นกะแบบ ฝนลงเม็ดน้อยหนึ่งเนาะ ฝนตก <laughs> เย็นชุ่มฉ่ำเลยเนาะ อากาศยามเช้านี่ก็คือแบบเป็นเย็นๆอุ่มๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ตะเว็นก็สิขึ้นปะแล้วเดะนี่ต้องได้รีบย่างไปที่ทางหน้าผากันเลย ตอนนี้ทีมงานอ้ายๆเอื้อยๆซุผู้ซุคนนี่เพิ่นก็ไปฮอดทางด้านเทิงแล้วเดะ เราก็แต่งหน้าอิหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะรีบย่างขึ้นไปเนาะ ตอนนี้ฟ้าก็ยังมืดอยู่แต่ว่าเห็นทางข้างหั้นรู้สึกว่าแบบนี่ เห็นบ่พี่น้องแสงแดงๆเริ่มขึ้นมาละ ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ว่าสิได้เบิ่งตะเว็นขึ้น เพราะว่าปกติก็ตื่นสายเนาะ แม่นไผตื่นสายคือน้องแหน่ <laughs> เชื่อว่าบ่อีหลีก็จะบ่ค่อยได้เห็นอิหยังแบบซี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านะ มันต้องได้ตื่นเช้าเดะเนาะ แล้วก็เทื่อจะมาฮอดถึงนี่ก็บ่แม่นของง่ายเดะ ต้องใช้เวลาเนาะ จะเอาภาพบรรยากาศกับวิวทิวทัศน์การถ่ายทำต่างๆเนาะมาให้พี่น้องนั้นได้เบิ่งเบื้องหลังการถ่าย MV ของพวกเราเด้อ ไกลอยู่เดะนี่ <laughs> มื้อนี้ก็มาในชุดแบบโทนสีขาวเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นบวมๆหน่อยหนึ่งบ่พี่น้องหน้า อยู่อยู่ไทยหลายมื้อแล้วหน้าบวมๆหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอาหารอยู่ไทยแซ่บหลาย โอ้โฮ กิน เฮ้ย พยายามคุมเลย กินแบบอ๊ะ น้อยๆแล้วเดะนี่นะ <sighs> เห็นอะไรก็คือว่าเป็นตาแซ่บเนาะ หมดหลักๆก็แม่นหมดกับแนวกิน <laughs> เครื่องสำอางอิหยังก็บ่ทันได้ไปช็อปเทื่อเนาะ ยังบ่ทันได้ไปซื้อ ไป ย่างกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บอกเลยว่าหายใจได้เต็มปอด อากาศโคตรดี ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี นี่ เสียงสายลำธาร เสียงนกฮ้อง ฟังนำกัน อืม ฟังนำกันพี่น้อง อันนี้คือเสียงจากธรรมชาติ ปกติพี่ๆทางบ้านพากันตื่นกันจักโมง ตื่นเช้าอยู่บ่ หรือว่านอนเช้า เพราะว่ามานี่ก็รู้สึกว่าแบบ ตอนเช้าเนาะไปซอกกินข้าวซี้นะ บ่ค่อยมีเดะแบบ ข้าว ร้านอาหารที่เปิดตอนเช้าส่วนหลายหั้นนะ แต่ว่าส่วนหลายจะเห็นแบบช่วงเที่ยงหาแลงแล้วก็กลางคืน โอ้ อาหารเต็มเลยตอนแลง <laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดทางด้านเทิงกันแล้ว บอกเลยว่าโคตรงามเลย มีทะเลหมอกนำ ไป เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง บอกเลยว่าต้องอยาก ต้องได้มาสัมผัสเองอะนะ โคตรงามเลยอะ โอ้โห ทะเลหมอก
Morning ทุกคน
Good morning
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศตอนนี้
อากาศโคตรดีเลย
เนาะจริง
หมอกแบบ
อากาศดีมาก
สวยงาม
แม่น ทั้ง
ครับ ครับผม
ตอนนี้เรากำลังรอเลยค่ะรอแสงเช้า
เรารอแสงเช้าครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสิบห้านี่ตีห้าสิบห้าแล้วนะ
อืม
เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนผู้ใดเลยมื้อนี้
แม่น
เมื่อคืนบรรยากาศเป็นไงคะฝน
ฝนตกพี่น้องเมื่อคืน
<laughs> เปียกบ่คะ
บ่เปียกเพราะว่ามดขึ้นเต้น
อ้าว บ่ค่ะ
มดขึ้นเต้นประมาณขวยหนึ่งอะ ประมาณแบบประมาณหลายสิบตัวมาก
<laughs>
สี่สิบกว่าตัว
เยอะเยอะเป็นลังเลย
เป็นลังเลย ก็เลยขึ้นมานอนข้างบนพอดี
ป๊าด
แล้วก็ฝนตกปั๊บ
<laughs> บ่เปียกญ้อน
โดย
โอ้โหอันนี้หมอกเลยบอกเลยเห็นเลย
อันนะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเองแบบว่าพี่เต๋า
อืม
ทั้งอากาศ ทั้งวิวทิวทัศน์โคตรงามเลย อากาศก็โคตรดีนี่ คัน คันแบบตั้งใจฟังนี่มันจะมีเสียงนกนำ ตอนเราย่างขึ้นมาก็สิมีเสียงน้ำตกอีก อืม
ใช่ ใช่ ทักเหมือนกันเลย เสียงน้ำเนาะ
อืม
มันเป็นอย่างที่แบบว่าฟังแล้วเออ นี่คือเสียงธรรมชาติ
อืม ปกติก่อนนอนจะมักฟังแบบเปิด
เหมือนกันเลย
แม่นบ่คะ
ให้หลับ
Relax Song
อ่า
อืม
แต่ว่าอันนี้ได้มาฟังเสียงสดๆจากธรรมชาติโคตรดีเลย
ครับผม ภาชนะใดครับพี่น้อง
ขอท่อนหนึ่งกาแฟยามเช้า
กาแฟยามเช้าส่งเอาเว้าจาสื่อภาษาใจ หอยหาคืนวันฝันไป บ่จือใส่ใจแล้วบ่
เซตสองแล้วเด้อ
โดย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเออเออ
โอ้มดบอก
หมดกัด
หกโมงเช้า
แม่แม่อยู่ไหนคะ ปัจจุบัน น่านใช่บ่เจ้า
น่าเสีย ปัจจุบันอยู่ภาชนะใจเออ
ว้าย
ภาชนะได้
ทัศนะใด แม่เป็นคนที่ไหนเจ้า
เป็นคนเหนือเจ้า
คนเหนือ
ภาชนะใด
ได้ยินว่าแม่มีร้านอยู่หันน้ำบ่
แม่นเจ้า
ร้านอีหยังคะ
เรือนอรุณีเจ้า
เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรครับ
เวดดิ้ง
เวดดิ้งแบบหมายแบบหมายถึงว่าใครยังไม่มีผัวยังไม่มีเมียก็ไปร้านนี้แล้วก็จะมีเลยใช่ไหมครับ
ไอ ได้ได้ได้ ใช่ค่ะใช่ใช่
เออจัดจัดหาคู่
จัดหาคู่
อ๋อ
ไปเดี๋ยวสิได้พี่น้อง
มายกุลมรกต
บรรยากาศโคตรดี ไปเดี๋ยวซอกไทยฮู้กันตื่ม
ไป
เริ่มละ
เอาตอนนี้เพิ่นมาระลึกความหลังแล้ว เอา หลบก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้ได้ได้
อืม
ใช่ค่ะนี่ถ่ายรูปคู่กับพี่เขาเก้าปีที่แล้ว นี่เอารูปมาโชว์เลยค่ะพี่ <laughs> คนเดียวกันเด้อ
โดย
นี่ โอ้ย
ครั้งก่อนมาถ่ายหนัง
เดือนเฮงแล้วเนาะ
ใช่ ครั้งก่อนมาถ่ายหนัง
ความกอดเข็มราช
อ้อมกอดเขมราชนี่
นี่ นี่ ยังหล่อคือเก่า
เนาะ
นี่ใช่ไหม
ไอ้ก็ยังหล่อคือเก่าเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้หรือยังได้รูปหรือยัง
ทีมงานนั่งรอ อืม โอ้โห อยู่ อยู่ในภูในผาก็ยังมี นี่
เท้าตากเครื่อง
ฮาวตากเครื่องได้เป็นพี่น้องภาษาลาวนี่
หึ ฮาวตากเครื่อง
ฮาว แต่ที่ไทยเรียกลาวใช่ไหมครับ ราวตากผ้า เออ ฮาว
ฮาวตากเครื่อง
ข้าวตากเครื่อง
แม่นค่ะ
ตากเครื่อง
ฮาวตากเครื่อง แล้วก็สิมีคำ แม่รู้จักคำว่าไม้ถูบ่
ไม่ถูก
โดย
แม่ไม่ถูกพื้น
ไม้ถูก็
คิดว่ายังไงครับ คิดว่าเอาเดาเดาเดา
ไม่ถูก
แม่คิดว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่แขวนเสื้อ
ไม้ถู
นั่นนั่นไง
รู้จักไม้ถูบ่คะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกที่เรากินก๋วยเตี๋ยวที่อะไรต้องใช้
เตี๋ยวตะเกียบ
อ่า
ไม้สองอัน ไม้ถู
อ๋อ ก็ใช่ภาษาอังกฤษอ๋อไอ้ภาษาลาวภาษาอังกฤษ
บ่รู้คือกัน
ภาษาลาวนี่แหละจ้ะเขาเรียกว่าไม้ถู ถู
มันมันถูกันติบ่
เออ
อ๋อไม่ถู
บ่
ไม่รู้ไม้ถู
บ่เข้า
ถู
ไม้ถู
ถูตัวถอ
ไม้ถู
ถอ
ไม้ถู
ถอ
ทอถุง
ถอถุง ไม้ถู แต่ว่าเวลาคนคนลาวข้ามมาไทยส่วนมากเขาก็พูดได้แหละ
ไม้เป็นผสมภาษาอังกฤษบ่หรือว่าจั่งใดไม้ถู
ใช่ใช่
เออ
ตะเกียบ
ขอขอตะเกียบอะไรเงี้ยเออ
แม่รู้จักศพบ่
จบ
แม่น
ศพ เข้าใจไหมครับศพแปลว่าอะไร
ฟัน
ไม่ริมฝีปากเนี่ยครับ เนี่ยใช่ไหม
ศพ
แล้วจมูกอ่ะจมูก
ดัง
ดังตา
ดังดัง
ตากับตาครับเหมือนกันครับ
ดังดังดัง
ที่ไทยนี่ศพมีไหมคะ
ศพก็ศพก็
ศพก็คนตาย
ใช่ใช่
อีสานก็ศพเหมือนวะ
บอบอบอถ้าคนเมืองบอถ้าศพคนเมืองก็จะเป็นคนตาย
เนี่ยคนตายอันนั้นเรียกว่าศพ
อยู่ลาวก็ศพคนตาย ศพคนตาย อันนี้ก็ศพอีกบัดนี้ ริมฝีปาก
ริมเหรอ ริมอะไร
ริมฝีปาก
อืม
ตุ้ยภาษาสมัยใหม่
เออ น่ะ น่าจะเป็นศัพท์ใหม่ ตุยแล้ว
ตุ้ย
ตายแล้ว
ศัพท์วัยรุ่นทุกวันนี้เออ
เสานี้หมดแล้วเสานี้หมดเหลือเสานู้น
เป็นไงบ้างครับพี่เต่าครับ แสดงความรู้สึกครับ แสดงยากง่ายเท่าไหร่ครับ
เกร็งมากเลย
<laughs>
อ้าย
ครับ
เป็นหยังบ่อนนี้เพิ่นคือเอิ้นว่าผาชนะใด
ผาชนะใดแต่ก่อนที่นี่เขาเรียกว่าผาชะนามใด ชะนามใดก็คือการลงนาม อย่างในผาลงนามเนี่ยอย่างผาแต้มเนี่ยตลอดแนวแม่น้ำโขงจะมีภาพวาด เป็นคือคือภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่เขาเรียกแล้วก็จะมีการลงนามก็คือใช้ฝ่ามือเนี่ยประทับประทับเข้าไปตรงหน้าผา
ผาแต้ม
ใช่ ใช่เหมือนกับการแต้มอะแต้มหรือวาดลงไปในภาษากฎหมายก็คือการลงนามที่นี่ก็จะมีภาพเขียนสีอยู่แต่ก่อนเขาเรียกชะนามใดทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นชนะใดพอคำว่าชนะใดในปัจจุบันเนี่ยก็คือใครที่มาที่นี่ก็คือมาพิชิตแสงแรกก่อนใครในสยามครับ
ค่ะ อืม
อืม
ไชชนะ
ใช่มันคือชัยชนะในการที่จะมาพิชิตแสงแรก ของประเทศไทยครับ
ทำไมถึงเรียกว่าแสงแรกครับที่นี่
แสงแรกคือที่นี่จะเป็นจุดที่เห็นแสงแสงพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยใช้ที่นี่เป็นจุดในการเทียบเวลามาตรฐานของไทย ครับเขาก็เลยว่าใช้ที่นี่เป็นจุดเห็นเห็นพระอาทิตย์ก่อนใครในสยาม
อ๋อ ครับแล้วก็เห็นสลักที่อ่าอะไรก็หนึ่งศูนย์ห้าสามเจ็ด
อ่าอันนี้เป็นเส้นครับลองติจูดที่
สิบ
หนึ่งร้อยห้า องศา สามสิบเจ็ด ลิปดา สิบเจ็ด ฟิลิปดา ครับอันนี้
มันหมายถึงว่าอะไรครับอันนี้
มันคือเส้นเส้นเส้นแบ่งแบ่งแบ่งโลกครับ
อืม
อันนี้คือเส้นศูนย์สูตรที่ที่ประเทศไทยอยู่ครับ คือเส้นศูนย์สูตรคือเส้น หนึ่งร้อยห้า คือมันเป็นจุดที่ตะวันออกสุดในประเทศไทยครับ
อืมนอกเหนือจากผาชนะใดนะบริเวณใกล้เคียงมีสถานที่อะไรอีกไหมครับ
อ๋อที่ท่องเที่ยวบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะมีเยอะครับมีอย่างหน้าผาที่เหลืองฝั่งนู้นอ่ะนะที่หมอกมันกำลังปิดอันนี้เป็นผากำปั่น ผากำปั่นคือเรามองจากฝั่งเนี้ยมันก็เหมือนเรือ
อืม
กำปั่นก็คือเรือครับแล้วถัดจากผากำปั่นไปก็จะเป็นน้ำตกกวางโตนที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจในการมาเที่ยวพักค้างแรมแล้วก็บริเวณรอบๆเนี้ยก็จะมีน้ำตกห้วยพอกแล้วก็จุดชมพระอาทิตย์ตกก็คือเสาเฉลียงคู่ครับ
อืมมีทั้งขึ้นแล้วก็ตก
ใช่มันสามารถดูได้ทั้งสองอย่างครับที่นี่
อ๋อ
แต่กี้ช่วงปลายฝนต้นหนาวมันจะมีดอกไม้หลายๆเลย
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้หนูเห็นมันมีต้นดอกหนึ่งสีแดงๆอะนะคะเขาเอิ้นอิหยังคะอันนั้น
ครับ อ๋อ อ่าสีแดงๆที่เราเห็นตรงนั้นก็คือเขาเรียกว่าอ่าหยาดน้ำค้างครับเป็นพืชกินแมลง
อ๋อ
อ่าคือมันจะเป็นกลุ่มพืชกินแมลงชนิดหนึ่งที่เวลาที่มันจะมีตัวน้ำยางนิ้วขาวๆอะครับไว้ล่อให้แมลงเข้ามาติดพอแมลงเข้ามาติดมันก็จะม้วนแล้วก็กิน อ่าย่อยกินอาหารจากจากแมลงในการที่จะหล่อเลี้ยงลำต้นเพราะเพราะพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นหินทราย
อืม
นะครับหินทรายเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดดูดซับพวกแร่ธาตุต่างๆได้ให้กับกับต้นไม้พวกนี้มันก็เลยต้องอาศัยจากจากแมลงเป็นหลัก ครับ
อืม
อ่าถ้าเป็นช่วงดอกไม้เนี่ยมันจะออกช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาครับอย่างอย่างที่มารอบก่อนเรามาช่วงตุลาเนาะ
โอ๊ยดอกไม้งาม
เราจะเห็นอ่าใช่
อันนั้นเขาเรียกดอกอิหยังบ้างคะ
อ่าสีม่วงก็จะมีดุสิตาสร้อยสุวรรณามณีเทวาทิพเกสรแล้วก็สลัดจันทร
มีแต่ชื่อม่วน
ชื่อ ใช่อันนี้อันนี้เป็นชื่อดอกไม้นามพระราชทานครับ
ๆว้าว
ครับ
คือหมายถึงอะไรครับดอกไม้พระราชทานครับ
อ่าดอกไม้นามพระราชทานซึ่งอ่าช่วงช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบหก สี่สิบแปด อ่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระราชินีในรัชกาลที่เก้าพระองค์เสด็จที่ที่อุทยานชาติผาแต้มที่น้ำตกสร้อยสวรรค์เป็นทุ่งดอกไม้ สี่สิบสอง ไร่ครับพระองค์เสด็จแล้วก็พระราชทานนามดอกไม้ให้ ห้า ชนิด
อืม
มีดุสิตาสร้อยสุวรรณามณีเทวาทิพเกสรแล้วก็สลัดจันทรเป็นชื่อดอกไม้นามพระราชทาน
อืม
ตั้งชื่อให้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นามดอกไม้
ใช่ใช่ครับ
โดยแล้วก็ต้นที่เห็นเต็มอยู่นี่ต้นใหญ่ๆอย่างซี้นะเขาเรียกต้นอิหยังคะนี่
ครับ อ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าต้นรักเขาครับหรืออีสานเราเรียกน้ำเกี้ยง
อ๋อ
อ่าลาวน่าจะมีน้ำเกี้ยงอันนี้เขาเรียกต้นน้ำเกี้ยงส่วนต้นเนี้ย ต้นเนี้ยเป็นต้นรัง รังเนี่ยจะเป็น อ่าระบบนิเวศตรงเนี้ยจะเป็นป่าเต็งรังเขาเรียกป่าเต็งรังก็จะมีไม้ต้นไม้ต้นเนี้ยเป็นไม้เด่นครับ ไม้ต้นรัง อ่าถัดไปต้นเล็กๆที่อยู่ขาวๆอันนั้นน่ะอันนั้นกระบกหรือบานเท่าเอิญมกบก
พี่น้องถามนะคะ
ครับ
คือต้นน้ำเกี้ยงนี่ พิษมันก็คือแบบเวลาที่แบบไผแพ้ไปฟันไปอย่างมันแล้วจะ
เป็นผื่นขึ้นใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ฟันครับแค่บางคนที่เป็นภูมิแพ้หรือเดินผ่านต้นมันก็จะเป็นผื่นคันขึ้นตามตัว
เป็นผื่น โอ้นี่
ใช่
ต้นน้ำเกี้ยงตัวไหนคะ
เนี่ยไงตัวเนี้ย
เขาเอิ้นต้น
ต้นรักเขา
ต้นรักเขา
ใช่รักเขา
โอ
อันนี้ห้รือน้ำเกี้ยงอีสานเราเลี้ยงน้ำเกี้ยง
เพราะว่า น้ำเกี้ยงเนาะ
ใช่
เคยเห็นนะบ่าวเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปฟันต้นนั่นอ่าต้นน้ำเกี้ยงเนาะ
น้ำเกี้ยง ครับ
แล้วบัดนี้อั่นเพิ่นเป็นผื่นคันเพิ่นบอกว่า
อืม
คือสิเป็นผื่นแพ้
ใช่ใช่เพราะเพราะพวกนี้จะมียางครับอันนี้จะมียาง
อืม ภาษาลาวเอิ้นหยังคะ
มียาง น้ำเกี้ยงนะน่า
น้ำเกี้ยง
น้ำ
จะน้ำเกี้ยง
คือกันเนาะ
เกี้ยงหรือว่ารักเขา
น้ำเกี้ยง
น้ำเกี้ยงรักเขา
น้ำเกี้ยงแต่ไทยแต่แต่ทางประเทศไทย
รัก
เขาจะเรียกว่ารักเขา
เออต้นน้ำ
ครับ
อืม
เกี้ยง
ใช่บางคนเขาก็จะคนที่ไม่แพ้ก็จะเอาดอกไปกินดอกก็จะเป็นเหมือนซากุระ
อืม
ครับสีชมพูอ่ะ
อืมกินได้พอ
อันนี้กินได้อ่าก็จะไปกินกับน้ำพริกกับแจ่วพวกเนี้ยอันนี้กินได้ครับ
ว้าว
อืม
ได้ความรู้หลายเลย
ได้
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่ชื่ออิหยังคะ
ครับ ชื่ออาครับ
พี่อาเด้อ
ครับ
ฝากทุกคนเนาะมาเที่ยว
นี่
เนาะพี่น้องเนาะผาสนะใดเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับเด้อบ๊ายบายเด้อ วันนี้เราอยู่กับผู้กำกับค่ะพี่น้อง
จกข้าวเหนียวเลย
จุกข้าวเหนียวอ้ายกินข้าวเหนียวเป็นอยู่บ่
กินเป็น
แม่นบ่คะ
มีเมียเป็น มุกดาหารนะ
อื
เออเออเออ
ม
เออนี่คนอีสานตัว
เอาสิลูก อืม
ก็เลยทานเป็นบ่คะ
อืมเออ
โอ้ยคนคนภาคไหนก็ทานเป็นคือกันนี่แหละ
แม่นบ่คะ
น่าจะกรุงเทพแต่ว่า
อ๋อ
เหรอ
<laughs> มื้อนี้อาหารเรามี
นี่ มีปลาร้าบองนะเนี่ยนะ
อ่าปลาร้าบองแจ่วปลาแดก
อืมอร่อย มาลูก
มาค่ะ ก็จะมี ข้าว
เขียวเนื้อลูกเขียวเนื้อแดงหมู
<laughs> อืม
นี่ ต้อง
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
นี่ขนมปังก็มีลูก แต่ว่า ข้างในมันเป็นอะไรไม่รู้ไข่เหรอ
ไข่ไข่ครับ
อืมไข่กับขนมปังอันอาหารฝรั่ง
อืม
อืม
อาหาร แอล เอ ค่ะ
ถ้าหนูซื้อไข่หนูก็ย่านมันกินบ่หมดหนูสิขอจกนำได้บ่เป็น
อืม <laughs> เอาลูก
อืม
มันนะมันต้องกินหลายคนนะมันต้องแย่งกันจิ้มเนาะ กินคนเดียวไม่อร่อย
ส้มตำทางลาวใส่กะปิด้วยฮะ
แม่น
ใช่ครับ
เหรอใครเหรอลูก
เป็นกะปิ
กะปิ
ใส่กะปิแล้วก็บางครั้งก็ใส่น้ำหน่อยน้ำปู
อ่า
น้ำปู
อืม
ที่ไทยใส่บ่คะ
อืมที่ไทยเห็นเขาใส่แต่ปลาร้าเปล่า
บางที่
เห็นพี่นีตำไม่เห็นใส่กะปิ
คนถ้าคนที่ไปเที่ยวลาวมาเขาจะกลับมาแล้วก็ ใส่กะปิตาม
อืมมันจะแบบหอมหอม
อืม
ถ้าคนไม่ชอบก็จะเหม็นเหม็น
กะปิเองก็ถ้าที่นี่ที่พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่มุกดาหารอ่ะ เขาจะใส่ในก๋วยเตี๋ยว กะปิอะนะ กับ
อุ้ย
กับซอสพริกหรืออะไรไม่รู้ว่าเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่รู้อ่ะก๋วยเตี๋ยว
เฝอมีเฝอเฝอเฝอ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรานี่แหละก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่นี่แหละก๋วยเตี๋ยว ที่พี่ไปกินที่บ้านพี่นีอ่ะ
ลาวอะไรนะที่ติดกับเวียดนามอ่ะ
สวรรณเขต
เออสวรรณเขต เราไปถึงนั่นมาแล้วไปกินเฝอ
ปั้นข้าวเช้ากับบรรยากาศที่โคตรงามเลย เบิ่งพุ่นหมอก
อ๋อนี่
สวยมาก